ผมไปช่วยแล้วตีเราเยอะกว่า
กำลังไป
ยิงแล้วเพื่อนเอาฟุตหน่อยยิงแล้วเพื่อนเอาฟุตหน่อย
อะไรมันตายมันเป็นอย่างเลยมึงไปช้าเลย
ต้องพูด
ใครวะใครโดนตำรวจไล่วะหันกลับมาสวนได้นะ
พี่
แม่งหลุดเลย
แลมโบพี่โดนไล่
เฮ้ยแลมโบมันอยู่ที่พาวอีกคันหนึ่งนะเพื่อนกูสวนอยู่กูกำลังไปเติม
ใช้ไฟก็ได้นอน
พี่โจ๊กเงียบไปแล้ว
พี่น่าจะหลุด
แล้วมั้ง
ไม่หลุดไอ้เหี้ยแม่งชนไป
ถ้าไม่หลุดก็วนกลับมาถ้าไม่หลุดก็วนกลับมา
ไม่ไปเติมอ่ะเติมมาดิเติม
เพื่อนเราเยอะเพื่อนเราเยอะเดี๋ยวชน
เอ้นอนซีวิกเอแลมโบน็อตตรงเมื่อกี้ที่มึงส่งกูไปน็อตแลมโบ
พี่แรงมาก
เพื่อนหายไปสองคนแล้วนะ
เฮ้ยยิงไฟก่อนยิงไฟก่อน
สี่ตัวสี่ตัวน็อตอยู่ตรงกูสี่ตัวน็อต
ยิงไฟก่อนยิงไฟก่อนในเลเวลในเลเวลเพื่อนตาย
เลเวลดี
ไปก่อนยิงไฟก่อน
ไอ้เปอร์มึงต้องถือปืนแล้วมาวนยิงให้เพื่อนไอ้เปอร์มึงเคสเก่าหรือเคสใหม่
ได้
ใครลงไฟลงไปจุ่มเลยใครลงไฟลงไปจุ่มเลย
ลงไฟไปเลยลงไฟไปเลยลง
ไฟลงไปจุ่มเลยหลังเลเวลหลังเลเวล
เอาไปจุ่มเลยอย่าเสียข้างในอย่าเสียข้างใน
ไม่ต้องไล่ตัวรถแล้วไม่ต้องไล่ตัวรถแล้วไปช่วยในไฟก่อน
กูซีวิกูไอ้เหี้ย
ไปก่อนเลยไปก่อน
น็อตออกไปเลย
มาส่งขึ้นหลังคามาส่งขึ้นหลังคาเฮ้ยมาจุ่มเลยมาจุ่มเลยเร็ว
ไอ้ปืนมันวนอยู่
เข้าไปชุบอดิ
แปดอ่ะ
มาจุ่มเลยมาจุ่ม
ชุบอด้านล่างก็น่าจะเกิดด้านบนอยู่
เพื่อนปะวะคันนี้ใช่เพื่อนปะวะ
ไอ้แลมโบเราใครตกแมปนะ
ถึงไม่ถึงไอ้ดิวไม่ถึง
ขับอยู่ข้างนอกเข้าไปข้างในหน่อยขับอยู่ข้างนอกเข้าไปข้างใน
ไปเลยเข้าไปโถมเลยดึง
เข้าไปอยู่ข้างในเพื่อนหมดนะเพื่อนข้างในหมดนะมึงต้องไปเรียกข้างในด้วยตอนนี้
ไปเอาข้างในก่อนไม่จับตัวนอกไม่จับตัวนอกไม่เอา
ทั้งหมดเลยทั้งหมดเลยตอน
ยังไงก็ไหวยังไงก็ไหวเอาเซตไฟลงเลย
ไม่งั้นเร็วอย่าช้าอย่าลังเลอย่าช้าอย่าลังเลชีแรงลงไปเลยแต่รีวันกดเคสอยู่เนี่ยไปเอาดี
กดเคสรีไวดิต้องไล่ตัวบนรถแล้วไม่ต้องไล่ตัวบนรถแล้ว
มันห่อเพื่อนเต็มเลยเนี่ย
มันจะให้เพื่อนกดเคสแล้วเดี๋ยวเคสที่เราอุ้มอยู่ไม่ต้องเข้ามานะไม่ต้องเข้ามา
เฮ้ยเราอุ้มกันเป็น10เลยนะมึงเล่นต้องเล่นให้ไหวนะเว้ยกูจะไม่เอาเคสเข้าไปเสี่ยงนะ
เราเยอะนะ
มาดิ
ไม่มีศพเติมเลยเนาะ
ออนแน่เลย
ออนเอากูขึ้นรถ
ไม่โดนไม่โดนไม่โดนเราจุ่มไม่หมดเลยยังไงก็ไหวยังไงก็ไหวยังไงก็ไหว
กักศพบนหลังคาหมดแล้วเนี่ยเอ้ย
เร็ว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 เข้าไป
ไปชุบหน่อยได้ไหม
ชุบอหน่อย
มีชุบอนะใครมารับได้ป่ะโดนยิงอยู่หน้าเลยไปว่ะ
ไม่มันจะห่อเป็นศพใครมีชุบไปก่อนเลยมันจะห่อ
ชุบอกูมีชุบอแต่มารับกูได้ป่ะกูอยู่นอกเลยเบลกูตกแมปลงมาเนี่ย
ชุบอเลยเพื่อนไม่งั้นซวยนะ
เป็นห่อออกเหรอ
ห่อออกพี่ไปอีพีไปพีปิดก็ได้นะไปพีปิดเรื่อยๆไปพีปิดเรื่อยๆไม่ไปพีปิดประตูทางออกมันดิ
ฮัลโหลกูโดนยิงกดอ่ะมีใครรับได้บ้างมันกดกูมันกดกูกดขาดเลยตรงข้างเลย เรามีบ้างมีบ้าง
21แล้วนะ
เออ
ต้องลงไปหน่อย
เดี๋ยวจะเล่นนอนดีกว่า
สวยสวย
รีเพื่อนรีเพื่อนรีเพื่อน
เล่นก่อน
เอาเล่นก่อนอย่าประมาท
เอา
เล่นก่อนเล่นก่อน
บีอ่ะพี่จี้บี
โฟกัสหน่อย
ตกนะกูตกนะกูมีรถวงนอก
ยิงปืนข้างบนเยอะๆดิ
มีใครมาได้บ้างมีใครมาได้บ้างกดจีกว่า
เดี๋ยวหนูไปหนูน่าจะอยู่บนรถ
ได้ไหมฟ้ามันได้ไหมฟ้า
ฟ้าฟ้าฟ้าเดี๋ยวฟ้าเองให้เพื่อนเล่นเลย
เฮ้ยมึงชุบกันดีๆ
คมหน่อยคมหน่อยเห็นกูบ้าเฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้ยมึงหันมาหน่อยไม่ได้ไงวะ ตายกูดูทรงละ ขวายเอ้ย กูก็ตายเหี้ย เพื่อนจะเกิดอยู่ละ
ในเรเบลว่ามึงไม่มีใครเลี้ยงโดน
ปืนอยู่ไหนหมดอ่ะเฮ้ย
เล่นในเนี่ยอะไรนะ
กูหาตำแหน่งยิงให้น้องโอ้โอ้โอ้โหย เฮ้ย เฮ้ยน้องน้องน้องเฮ้ยสวย โอ้โห โอ้ เอ้ยนี่มึงสิมึงสิโง่เฮ้ยไอ้สัตว์สวยลูเปิงลูเปิง สวยครับลูเปิงสวยครับ
เพราะชาวต้องเปลี่ยนเป็นปืนเหรอ ไม่มีใครเลี้ยง
ต้องเป็นไงอยู่แล้วครับผม
ลีได้เรา
เตียง
ไหวไหวไหว
มาไหวแล้วไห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 วเดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาเล่นด้านใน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 ถือศพได้ศพได้ถือศพหน่อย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 ได้ศพเยอะได้ศพเยอะ
แตกเยอะแล้ว
มึงได้ศพเยอะถือศพหน่อยถือศพถือ
ใส่ปืนมาช่วยอีก2กระบอก
เล่นปืนหน่อยถือศพเล่นปืนหน่อย
ปืน
ใครถือศพแล้วเล่นปืนหน่อยใครถือศพเล่นปืนหน่อย
เทวหายมาเทวหน่อย
เทวหายเทวหาย
ป้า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 มาเรียกกูอะไรป้าตรง
ใครถือศพ
ได้นอนกูวนอยู่นอนกูวนอยู่กูฟรี
มึงหยิบมึงระวังมันหยิบนาโนฟรีระวังมันหยิบนาโนฟรีในตู้
สวย
ไอ้เปิ้ลลำโพงขาวมานะ
ตายเหี้ย
สวยฟ้าสวยสวย
ชุบด้วยนะเพื่อนชุบ
ไม่อยากเล่นสุดเลยเปิ้ลเล่นเล่นเข้าอะไรเพื่อน
อยู่นอนกูอยู่
น้องช่วยพี่หน่อยมาชนพี่ตกน้ำเนาะ
เออมา
ข้างล่างซ้าย
แล้วพี่จีนพี่จีน
ถือศพกันหน่อยถือศพ
ถือศพหน่อยถือศพหน่อยถือศพถือปืนหน่อยเร็วถือศพถือปืนหน่อยถือศพถือปืนหน่อย
คนที่เล่นปืนวิ่งหา
นอนนอนตัวนี้จะแตกจะแตกเนาะ
ตรงนี้มันชุบฟรี
แตกนะนุช
ถือศพกันหน่อยถือศพกันหน่อย
ศพเร็วศพมันเยอะศพเยอะถือศพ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 
เจ๊ถือศพไปเจ๊ถือศพ
ถือศพเร็วเร็ว
ฟ้าส่งไปฟ้าเดี๋ยวพี่เล่น
กลัวเพื่อนมันมาชุบไปดิ
ลงซับเลยไปได้เลย
ศพถือศพตรงนี้ศพเร็วถือศพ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 
หาถือศพหน่อยหาถือศพหน่อย
เจ้ากระสุนกินได้ไหมกัน
ฟ้าฟ้ามาซับไม่เหนื่อยฟ้าฟ้ามาซับไม่เหนื่อย
หาถือศพเลย
ศพปรับปืนจะหรอเฮ้ยอย่าทิ้งศพไอ้โง่
ศพ
อย่าทิ้งศพไอ้โง่ถือศพปรับปืนซัด
ถือให้ผมถือเลี้ยงผมอะไรวัด
อย่างนี้แหละ
เลี้ยงผมเลี้ยงผมนะ
สวยสวยสวย
เมื่อไหร่ป้าป้าเข้ามาตก
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เล่นดีๆนะเล่นดีๆนะเว้ยอย่าประมาทไอ้เหี้ย
เข้ามาสามคนเลยเข้ามาฆ่าหน่อย
ชุบอ่ะชุบก่อนเฮ้ยวอร์มรถแล้วชุบก่อนดีชุบก่อนดี
เออระวัง
ไปชุบเพื่อน
ครับ
เสียงไอ้เจหายชุบหน่อย
มันเปิ้ลใจเย็นเพื่อน
ไม่หมดเลยว่าตรงเนี้ย
ไอ้ชุบหน่อย
ไหนเฮียมันชนกูแล้วก็ยิง
ชุบหน่อยชุบหน่อย
เข้ามาข้างในหน่อยเข้ามาข้างในหน่อย
คาบ้ามึงเห็นหลังคาบ้ามึงนวดมาหลังคาหน่อยนวดมาหลังคาหน่อย
เฮ้ยบนหลังคา
หลังคาหน่อยหลังคา
มันอยู่ตัวหนึ่งนะคนมันวิ่งอยู่บนหลังคา
ช่วยพี่หน่อยช่วยพี่หน่อย
ดีไวตาย
ศพเลยถือศพออกมาเลยถือศพวิ่งออกมาเลย
คนละหลังคานี่หว่า
วิ่งออกมาเลยน้องกูจะเอ๋อนะเดี๋ยวกูวนยิงให้
เพื่อน
เฮ้ย
ไอ้เบอร์ไม่เป็นไร
ตกแล้วเจกูตกแล้วนะเพื่อนกูตกแล้วนะ
น้องมาจอก
มันจะออกมันจะ
ไหวใช่ไหม
เฮ้ยมาซ้ำหน่อยใครมือว่าง
ถือศพถือศพมึงกืนแล้วเพื่อนมึงกืนแล้วมึงกืนแล้วเสียงอย่าหายไปถือศพด้านนอกด้านนอกมึงเห็นป้าฟ้าไปศพมาไปศพมามึงกืนแล้วชิวๆเพื่อนชิวๆ
ฟัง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 ก่อนฟังก่อนฟังก่อน
เต้มาถือศพติเต้พี่กูถือศพ
ใครได้ศพใครได้ศพเอาศพไปหลังเลเวลเอาศพไปหลังเลเวล
หลังเลเวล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 
ออกวิ่งออกมาดิใครมีศพอ่ะ
ถือศพมาถือศพมารวม
ศพไปหลังเลเวล
ไปไอ้เจกระจายให้มัน
ไปเดี๋ยวก็ได้เพื่อนกลับไปยิงเลเวลด้วย
มึงขึ้นมาหลังคาได้ปะมือปืนอ่ะมึงขึ้นหลังคา
หลังเลเวลใครมีดีไว้อะไรเอาศพไปหลังเลเวลทางลงทางออกทางออกทางออก
แล้วดึงเพื่อนหน่อย
ทางออกทางออกทางออก เพื่อนตายหลังเลเวล
มีศพมึงขึ้นมาหลังคายิงให้หน่อยดิมีศพมึงขึ้นปืนอ่ะมึงขึ้นหลังคายิงให้หน่อยดิ ไม่มันชุบออนด้านล่าง
เออแล้วเฮียแค่ปิดที่หมดเองเพื่อนยากอะไรวะ
มาชิวๆชิว
เว้ยมึงเอาศพถอยดิมึงอย่าเอาศพไปเล่นดิ
ๆเบลเพื่อนโดนหรือปะ
เฮ้ยมันชูมันชูมันชูไอ้นาโนส้มแล้วนาโนส้มแล้วแดงแล้วจะแตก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 กูปีนให้เล่นเล่นเล่น
ถือศพไว้ถือศพไว้
พี่กินโทษพี่ยิงอยู่ยิงอยู่พี่กินพี่กินนะ
เอลหลมันจะวิ่งไปหน้าตู้
หน้าตู้มึงย้ายมันไม่อยู่
มันจะไม่หยิบระโดมันจะไม่หยิบระโดเฮ้ยเรา ซ่อมระโดด้วยเราซ่อมระโดด้วยแล้วอย่าลืมซ่อมระโด
ไอ้น้อยน้อยลงระเบิด
เอาศพก่อน
เอาต่อไปทำบ้านทำบ้านก่อนทำบ้านก่อนเอาต่อบอกหลังเลเวลเอาต่อบอกหลังเลเวล
ฮัลโหล
มาปืนอยู่ปืนอยู่หลังเลเวลมาถอยมาถอยมา
เอาตัวบอกหลังเลเวลเอาตัวบอกหลังเลเวลเอาตัวบอกหลังเลเวล
บอกมาดูศพบอกมา
ระโดด้วยซ่อมระโดด้วยซ่อมระโดด้วย
จ่าย EP อีกรอบนึงจ่าย EP อีกรอบนึงจ่ายจ่ายจ่าย EP ก่อนจ่ายไปเลยจ่ายไปเลย EP จ่ายอีกรอบนึงจ่ายขอจ่าย EP หน่อย
ดึงศพ
ปิดตายเลเวลปิดตายเลเวลหน่อยปิดตายเลเวลหน่อย
เอาตัวไปหลังเลเวลเอาตัวไปหลังเลเวล
เฮ้ยมึงเอาศพเข้ามาทำไม
หลังเลเวลหลังเล
เอาตัวไปหลังเลเวล
ศพมาหลังเลเวลฮัลโหลน้องไอ้เหี้ยพูดภาษาไทยฟังรู้เรื่องหน่อย
ศพหลังเลเวล
หลังเลเวล
หลังเลเวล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 
ทางออกเนี่ยทางออกเนี่ย
หลังบ้าน MC บ้าน MC ทางออกบ้าน MC ทางออกบ้าน MC บนหลังคา
ต้องออกนะตำรวจมา
กูต้องออก
หลังคาล้มอีก
โอ้ยชีวิตไอ้เหี้ยเอ้ย คุยหัวกระดกพอดีสัตว์หน้าหิงจริงเลยว่ะชีวิตเอ้ยเข้ามาหน่อย
ขอหน่อยมาตีกันอยู่
บอกว่า1280
ก็1280ไง
ว่านะครับพี่เจนครับเจนครับเดี๋ยว
ไอ้เหี้ยแล้วมึงไม่ใช่1280
ถ้าไม่ออกขี่ไว้ควายเกะกะชิบหายเลย
เอินชิบหายแล้ว
ครับพ่อครับ
มันดีกันมันดีกัน
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
ครับครับ
เชียร์ไหมเชียร์ไหม
มันจะมาชุบนะมันจะมาชุบนะมันจะมาชุบนะเพื่อนมีแหลมมา
ดึงตัวบอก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 ดิอย่าเล่นอย่าง
ต้องจบไปแล้วนะเพื่อน
อย่าเล่นอย่างเดียวอย่าเล่นอย่างเดียว อย่างเดียวอย่าเล่นอย่างเดียวดึงตัวบอกดึงตัวบอก
ในเรเบลเพื่อนตายสี่คน
คืออะไร
เพื่อนตายสี่คนในเรเบลเพื่อนตายสี่คนมาชุบหน่อยในเรเบลเพื่อนตายสี่คน
ชุบชุบ
ไอ้ โจดึงศพออกดิกูเห็นนะจะถือศพเล่นดิ
ไปมึงต้องดึงศพออกตอนเนี้ย
ดึงตัวบอกค่อย
สามคนนะไอ้พี่เจสามคนนะ
เวฟเอาเวฟ
รถกูอยู่บนรถ
เฮ้ยในเลเบลมันเต็มเลยยิงหน่อยยิงหน่อยในเลเบลมันเต็มเลย
ใครไม่มีศพไปเล่นในเลเวล
ส้มมาถอยส้มมาหลังเลเบลถอยส้มมาหลังเลเบลถอยส้มมาหลังเลเบลเฮ้ยมันชุบอมันชุบอมึงยิงก่อนไว้มึงยิงก่อนไว้ใจเย็นถอยส้มมา
เกิดตัวเดียวเกิดตัวเดียวตลกตลกตลกเกิดตัวเดียวเอาเร็วเร็ว
โอ้โหยิงฟรีจัดโอ้ยิงฟรีจัดโอ้โหโอ้โห
มึงถอยส้มมาดิใครไม่ได้เล่นถอยออกมาถอยส้มมาถอยส้มมา
มึงถือศพออกมาเลยก็ได้
บอกเลยว่าหวานเจี๊ยบหายจ้อยกูบอกเลยหวานเจี๊ยบ
ศพออกมาข้างนอกเลย
มึงไหลมาเลย
ฉีกหน่อย
ไม่มึงฟังกูนะในเลเบลว่าฆ่าตายแล้วศพออกก่อนดิในเลเบลว่า
เกิดนะมันเกิดนะปรับไม้หน่อย
เรื่อยๆยิงเรื่อยๆนะยิงเรื่อยๆดึงศพออกให้หน่อยได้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 ใครไม่มีศพเอาไปช่วยข้างใน
ข้างในมันเยอะมากเลยนะ
ชักด้านบนชักชักด้านบนด้านบนหลังคา
พยายามถือศพก่อนนะถือ
ไอ้
ศพก่อนนะ
ขอรถไป
ยิงไม่ได้ยิงไม่ได้ข้างใน
เลยมันเกิดเรื่อยๆเลย
ได้นี่นะ
ไอ้ออกมาข้างหลัง
อุ้ย
เรื่อยๆนะเว้ย
เอาออกมาข้างหลังเอาออกมา
มีนาโนเหมือนกันแล้วมีนาโนเหมือนนาโนเหมือนกันยิงกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขาเล่นเล่นเชียวว่าเดี๋ยวไปข้างใน
นี่มึงเก็บตรงนี้มึงเก็บตรงนี้แล้วถอยออกมา
เก็บตรงนี้เลย
กระสุนหมดไอ้เหี้ย
เอาอยู่ตรงนี้อยู่เทลเทลตรงนี้อยู่
ได้แล้วค่อยไล่
อยู่ปืนเราอยู่เล่นเลยเล่นเลย
ข้างในต้องไหวข้างในต้อง
ฮัลโหลมีใครมีไม้ขายไหมคะ
หน่อยพี่เลยหน่อยปืนยิงหน่อย
กินน้ำกิน
มีไม้แค่ขาย
โอ้โหเหี้ยเอ้ย
มีใครมีไม้กับเหล็กขายไหมครับ
ยิงจนกระสุนหมดอ่ะไอ้หมูเอาไอ้หมูเอาให้กูหมดเลยวะไอ้หมูให้กูหมดเลยวะอีน้องนี่วิ่งมาชุบอีน้องนี่วิ่งมาชุบ
45,000ได้ไหมครับ
หลังเลเบลหลังเลเบล
ยิงได้ยิงได้
กระโดดกระโดดกระโดดวะ
เฮ้ยเราไม่ถ่ายสุดนะเราเล่นตรงสะพานนะไม่ถ่ายสุดไม่ถ่ายสุดตรงสะพานทีเดียวเพื่อนไม่ถ่ายสุดเราจะได้โค้ง
คม
ไม่ถ่ายสุดไม่ถ่ายสุดได้ศพไม่ถ่ายสุดได้ศพไม่ถ่ายสุด
มีแค่พี่ข่าวกับเจค่ะ
มาลงมาคือแล้วด้านนอกลงคือแล้วมากลับเข้าไปด้านในต่อบนหลังคามีปืนอยู่นะบนหลังคามีปืนอยู่นะบนหลังคามานะ
จะหนีมันจะหนียิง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 
เลยมาขึ้นรถหนีแล้ว
มึงปักเอ็มพีทางออกอีกทางได้ป่ะปักเอ็มพีทางเข้าหน่อยปักเอ็มพีทางเข้าอีกทางหน่อยปักเอ็มพีทางเข้าอีกทางหน่อยเพื่อน
หนีมันจะหนีไม่หนีปักทางออกหน่อย
ปักปักปัก
น้องเล่นไปน้องน้องชายเล่นไปน้องชายเป็นฟิวเว้ยโดนหนึ่งเอ้ย
เอ้ย
แก๊สบ้าเทียว
10 เมตร
ปักเอ็มพี
เด็ก08ค่ะ
มีหน้าทางเข้าอีก
เตะหลบเตะหลบเตะหลบ
เบลบน
มันจะหนีมันจะหนีนะทางเข้าอ่ะ
เฮ้ยใส่คนใส่เฮ้ยฮัลโหลกักจบ
มันข้าง
โอ้ นาโนเยอะเหรอน้องเหนียวเหรอเอาหัวไปกิน เฮ้ยมึงขึ้นมาหาแม่มึงเหรอไอ้สัตว์
อย่าเอาศพไปเล่นเอาศพไปด้านหลัง
อีพีข้างหน้าวะเนี่ย
ได้ศพเอาศพไปด้านหลัง
เราเพื่อนด้วยนะเดี๋ยวออกมาดิ
มาศพ
ถือศพเข้าไปเล่นดิตัวนึงไอ้ใครอะฟ้าเอาให้ตายแล้วตัวนั้นมันจะเอามาชุบนะฟ้า
จะหมดแล้วเพื่อนนิดเดียวเอง
เอาศพมาด้านหลังเอาศพมาด้านหลังค่อยเล่นค่อยเล่นเล่นช้าไม่ต้องรีบ
ฮัลโหลฮัลโหลขอคนออกมาทางนี้หน่อยบ้านทางบ้าน MC พี่
เฮ้ยเดี๋ยว
ดึงศพมาบ้าน MC ดึงศพมาดึงศพมาทยอยศพมาทยอยศพมาทยอยศพมา
ลอยไฟฟ้ามัน
ศพมาทางบ้าน MC ไหลศพมาทางบ้าน MC ไหลศพมาทางบ้าน MC
ทางบ้าน MC
อ่าฮะศพเพื่อนเราหรือศพมัน
ศพมันศพมันพี่ศพมัน
มีใครมีแท็กไม้ขายไหมครับ
วิ่งมาด้านในมีปะในเคยังจะได้ซ่อมนาโนกัน
โอ้เจ๋ง very good
นอนด้วยระหว่างนี้ซ่อมรีของกันด้วยนะ
เคลียร์ด้านในเคลียร์หมด
ชิลที่นิวยอร์กน้อง
เคลียร์อะไรก็ต้องเคลียร์รีไม่เคลียร์ไม่ได้
บนหลังคามีปะ
เข้าตู่
ต้องเคลียร์
เฮียพี่โจหมด
รีของด้วยรีของด้วยรีของ
มารีของรีของเพื่อนมารีของมารีของ
ใช่พี่เดียว
รีของไม่จุ่มตู้กันทีเดียวนะทยอยจุ่มนะเฮ้ยหลังเลยเดียวไม่ปล่อยศพไว้อย่างนี้
ใครวะนี่ใครวะเนี่ย
เราไม่ปล่อยศพดีเราไม่ปล่อยศพดีเราเฉพาะหลังเลยเราปล่อยศพเสียศพเลยเร็ว
ยิง
ไม่อยู่ได้ไม่อยู่ได้
เฮ้ยเฮ้ยศพมึงทิ้ง
ไม่ปล่อยไม่ปล่อยไม่ปล่อย
ไปก็ได้
แล้วมีก็ส่งเข้าไปแต่ไม่เอาหน้าตู้กัน3-4 คนได้ป่ะทยอยนี้ทยอยนี้
ทยอยรีใจเย็นเฮียรีเลย
มันยังมีไซโคนอยู่นะ
ง่ายง่าย
มันมาจุ่มชุบ
ไม่มันออกแล้ว
รีเอ้ยจะสั่งห่อนะเร็ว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 นาทีเดียวนะนาทีเดียวนะนี่ของนาทีเดียวนะเร็ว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 
ไม่มีรถจะดิรถ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวไม่เป็นไรเดี๋ยวห่อสองแล้วไม่พาเอาไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เราชนะไฟแล้วอย่าล้นอย่าล้น
ใจเย็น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 
มาขอเงินแดงพันหนึ่งได้ป่ะเพื่อนไอ้แบงค์ขอเงินแดงพันหนึ่งดิแบงค์ขอเงินแดงพันหนึ่งดิเลือก41แบงค์41ขอเงินแดงพัน
เหลือผมเหลือ5,000สุดท้าย
ขอห้องดิขอห้อง
ไอ้แบงค์ไอ้มาขอพันหนึ่งมัดขอพันหนึ่งเพื่อนเลข41 41 41ขอเงินแดงพันหนึ่ง
พี่กินขอ special หน่อย special ผมหมด special หน่อย
41 40
ID 823ขอ special หน่อย
เฮ้ยขอห้องเลยดิขอห้อง
823ขอ special หน่อย
ช้าหน่อยเฮีย
เฮ้ยขอห้องเลยดิ
823ขอ special หน่อยดิ
อะไรนะ
823ขอ special หน่อย
10 วิ 15 วิเร็ว
ช้าเซตอะไร
823 823ขอ special หน่อย
เฮ้ยเคสของ
ว่าจ้างแล้วผมขอ special 50
มีเท่าไหร่นะ
ไอดีอะไร
ID 823พี่
สองห่อเลยห่อเลยห่อเลยศพอีกถือศพ
เอากี่เส้น
ห่อเลย
จริงๆมันใช้ได้อยู่นะที่มันใช้ได้อยู่
เอา26เส้นเลย
มาโยนให้กูดิประมูลอ่ะโยนให้กูเลย มีศพบ้าง
พี่กูไม่นะพี่กู
รถกูอยู่ไหนวะ
ลากให้จบแล้วเกียร์มันไม่ชนะหรอก
ใครรถบ้างบ้างใครรถบ้างไป
พี่นอนรถบ้าง
ศพเหลือไหมพี่มีศพเหลือไหม
ศพเหลือไหม
อ๋อเหรอชนะไปหนึ่งชนะอยู่ไหนวะ
รถกูป่าวะ
อยู่ไหนมาแล้วพี่
ไม่ใช่รถกู
อยู่ไหน
ไม่อุ้มมาขี้เกียจ
อยู่ไหนอยู่ไหนพี่ฟ้าผมโค้มให้พี่ฟ้านั่นแหละนั่นแหละพี่นั่นแหละ
เฮ้ยกูถามเลเบลมีศพเหลือไหมเอาให้กูดิ
เอาเต้ไปด้วยเอาเต้ไปด้วย
มาหลังเรเบลนะ
กูออกนะเฮ้ยใส่คนมึงจับใส่คนมาดิมึงจับใส่คนมาดิไอ้สัตว์มึงจับใส่คนมาดิ
ใครจะเอา
หลังเรเบลเปล่าจับมาจับ
หมูเชียนหมูเชียนห่อได้ไหมห่อได้ไหมแล้วเนี่ย
ไม่ห่อหมดยังห่อหมดยัง
อยู่หน้าเรเบลเลยหมูเชียน
ก่อนพี่กู
อยู่ไหน
อยู่ฝั่งตรงที่เบิกรถ
ไอ้คนตรงเขานี่เขาฟาเต้เขาฟาเต้
เนี่ยหมูเห็นป่ะเห็นป่ะหมูสีขาว
รถนัวดีรถนัวหน่อยรถนัวหน่อยเรียบเฮ้ยรถนัวดิ
มา
กูชิวมากอ่ะกูจอดแค่จะเอ๋อแล้วเนี่ยกูจอด
รถพี่บอลไปรับไปดิขับรถสี่เหรอ
เอาศพกูหายไปไหนอ่ะ
จะรถแล้วไอ้กีฬา
หอไม่ตรงตรงนั้นมีหอยใช่ไหม
ไปรีบไปอย่าโดนยิงพีรีบไป
รีบบอกไปเบอร์ได้แล้ว
อย่าโดนยิงพีรีบไป
เดี๋ยวเราแป๊บนึงเดี๋ยวเราไปทำ
ศพเหลือป่ะพี่ไม่เหลือใช่ไหม
ไปไหนอะครับบอล
งั้นผมหาเพื่อน
อยู่หน้าเรเบลตรงนั้นมา
ไปด้วยดิเรเบลอ่ะ
กูหายพาไปพาเร็วเร็วมารับหน่อยคนนึงมารับหน่อยคนนึง
โดน
ไปแล้วพี่ไป
เคส96เหลือ10 นาทีนะ
ทางเข้าหลัง
เข้ากันนะเข้ากัน
นี่ใครเนี่ยนี่ใครเนี่ยพี่ฟ้ามีรถเปล่าฟ้า
จ๋ามีหนูพี่ออกมาแล้วพี่อุ้มออกมา
มีห่อเปล่า
มีบอสมีรอยคีระ
ไหวไหวอยู่ค่ะไหวค่อยรอไอ้นี่ก็ได้
พี่ขึ้นมาพี่ขึ้นมาขึ้นมา
ขึ้นเลยขึ้นเลยได้แล้วพี่บอลได้รถใช่ไหมพี่
นี่โคตรน่ารำคาญในพวกสูทสีแดงแม่งยืนเกะกะใช่ไหมเลย
เออจริงนะบอส
น่ารำคาญนี่ไม่ออกเลยวะ
แต่เราไปกับกีฬาไปเลยไปเลยไปเลยไป
พี่โอเคตำรวจมี